กรี๊ดทุกคนครับมาแล้วครับกุ้งแดงสเปนของโคเรียดองเขามาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาเทกันครับทุกคนโอ้โห ตัวใหญ่มาก อู้ตาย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 โอ้ทุกคนครับตัวใหญ่จริงใหญ่มาก นี่กี้เทียบกับขวดน้ำปลาให้เลยครับทุกคนนี่ใหญ่จริงแล้วแบบว่า หอมกลิ่นมากหอมกลิ่นกุ้งแดงอ่ะทุกคนอันนี้เขาดองมาแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้ดูเทียบกับมือครับทุกคนไซส์ใหญ่จริงครับทุกคนโอ้ทุกคนไซส์ใหญ่เทียบเท่ากับไซส์ที่กี้เคยกินกิโลละเกือบหมื่นเลยนะแต่ว่านี่เขาขาย2ตัวเนี่ยครับผม 1,890 บาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเดียวจะเริ่มต้นที่ 1,190 สามารถทักบ้านเขียวของโคเรียดองได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเขาจะแบบเหมือนกับที่เราเคยกินหรือเปล่าอุ้ยทุกคน อุ้ยมันไหลออกมาแล้ว โอ้ยกลืนน้ำลายเลยอ่ะ ว้ายทุกคน เดี๋ยวกี้ขอกินตรงนี้ก่อนเลยนะ โคตรอร่อย มันเหมือนกลิ่นแบบว่าหัวมันกุ้งเผาอะครับทุกคนจริงๆนะเหมือนที่กี้เคยกินไปคราวที่แล้วแต่ว่าอันนี้มันจะมีความหอมของตัวน้ำดองขึ้นมาด้วย อุ้ยรสมากเดี๋ยวเราจะน้ำจิ้มครับราดไปที่หัวของเขาแบบนี้เลยครับทุกคน ดีมากเลยอ่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะกินแบบ สักตัวสองตัวอย่างเงี้ยครับไม่อยากซื้อเป็นกิโล เรามาชิมเนื้อกันครับทุกคน คือปากแดงไปหมดละ <laughs> คือเนื้อเขาเนี่ยมันจะเหมือนกุ้งหวานเด้งๆอะครับทุกคนดูดิ มันเป็นของที่มีราคาแต่มันเป็นราคาที่แบบคู่ควรที่ทุกคนอยากต้องได้ลองชิม ดีมากอ่ะ สาหร่ายของเขาเอง คือมันเป็นอะไรที่อร่อยจริงๆนะครับทุกคนไอ้กุ้งแดงเนี่ย มันอร่อยได้ยังไงทำไมมันอร่อยได้ขนาดนี้ อยากจะเอาหัวกลับมาดูดเลย <laughs> ต้องกินให้คุ้มครับ แต่กี้ว่าซื้อแบบที่เขาดองมาแบบเนี้ยดีนะคือแบบว่าเรากินแค่ตัว2ตัวอย่างเงี้ยมันกำลังแบบหายอยากอะครับทุกคนไม่ต้องแบบลงทุนไปซื้อแบบเป็นหมื่นอะ อุ้ยทุกคนดูสิ มันอะมันเยิ้ม เดี๋ยวขอเอา มาราดบนข้าวได้ไหมครับทุกคนนี่เลย โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม มันไหลเยิ้มออกมา ตายแล้ว ราดบนข้าวอย่างนี้ก็ได้ครับ ที่เหลือเราก็มาดูดกิน นี่นะทุกคน ราดซีฟู้ดลงไปหน่อยนึง สาหร่าย มาพร้อมกันเลยอุ้ย ฟินฟินเลยครับ หอมหอมมันมันเหมือนกลิ่นกุ้งเผาหัวกุ้งเผาอ่ะ หอมน้ำดองด้วย น้ำจิ้ม มันคาวนะครับข้าวเดียวเบิด <laughs> กุ้งแดงสเปนครับของโคเรียดอมคาริคา <laughs> คาราบาคาราอะไร โอ้ อ่านยากอ่ะกุ้งแดงสเปนละกันครับทุกคน อ่ะจำได้ละกุ้งแดงสเปนครับคาราเบเนรอสนะครับอันนี้เป็นของโคเรียดอง ไม่อยากให้มันหมดเลย รู้สึกเหมือนของเขาอะครับ จะทำมาจากกุ้งแบบไซส์แบบ8 ตัวโลอะทุกคน คือมันเป็นไซส์ใหญ่เลยนะ แล้วคราวที่เราที่กี้กินไปอ่ะ มีคนเจอเพจปลอม ขายกุ้งแดงสเปน สดๆเลยนะ ที่ยังไม่ได้ดองอ่ะ เยอะมาก แต่โคเรียดองเขาเป็นแบรนด์ที่แบบมันได้มาตรฐานละกี้ก็อ่ะทุกคนไปสั่งกันได้ครับ บ้านเขียว ไลน์แอดเนาะ แอดโคเรียดอง ขอหัวมาดูดอีกหน่อย ใครยังไม่เคยลอง ลองซะนะครับ กี้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่าต่อการแบบเงินที่เราเสียไปอ่ะ มันไม่ได้เหมือนกุ้งที่แบบ กุ้งทงกุ้งไทยเลยนะทุกคน มันจะมีความ หอม มันจะมีกลิ่นคาวกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นกุ้งแหละทุกคน แต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเนาะ แต่ถ้าเกิดคนกินได้เนี่ย จะรู้สึกว่านี่คือกลิ่นกุ้งที่แบบ มันเป็นกลิ่นเหมือนกุ้งสดๆอะทุกคน มันไม่ได้คาว น้ำทะเล มันเป็นกลิ่น กี้เรียกว่ากลิ่นโอเชียนครับ <laughs> กลิ่นมหาสมุทรอะมันเป็นกลิ่นทะเล กลิ่นแบบ หอมที่ไม่ได้แบบคาวจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นเลยทุกคน ดีจริง ยังไงก็ไปลองหากันได้ครับ 1 ตัวเนี่ยเขาจะขาย 1,190 นะครับ แต่ถ้าเกิด 2 ตัวจะเป็น 1,890 ก็มีราคาแหละ แต่ว่ามันก็คุ้ม แล้วก็สักครั้งหนึ่งก็ควรที่จะได้ลอง แล้วก็เขาแบ่งเป็นเซตเป็นเซตมาให้ละ ไม่ต้องเหมาซื้อเป็นกิโลเหมือนสมัยตอนที่กี้กินแบบสดๆมา แล้วอันนี้ก็ดองมาให้เรียบร้อย กินง่ายขึ้นด้วยครับสำหรับคนที่แบบกลัวว่ามันจะคงจะคาว มันก็จะมีกลิ่นน้ำดองหอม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 อะไรอย่างเงี้ยออกมาด้วยนะครับอ่ะวันนี้ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย